ยนต์พระที่นั่งกลับพระวรกายประจำปี ประทับณพระตำหนักเปี่ยมสุขพระราชวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา โดยประชาชนส่วนใหญ่นั้นพร้อมใจการสวมใส่เสื้อสีเหลืองโบกธงตราสัญลักษณ์และเปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องตลอดเส้นทางที่เสด็จพระราชดำเนิน
ก็อยากจะให้พระองค์ทรงพระเจริญนะครับ ขอให้พระองค์ทรงพระชนแข็งแรง เป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกหลานประชาชนคนไทยตลอดไปครับ
พ่อทรงทำให้กับแผ่นดินนี้แล้วก็ให้กับลูกๆมากมาย ผมว่า เรื่องแค่เรารับเสด็จแค่นี้ ถ้าเราทำไม่ได้เราไม่รู้ว่าเราจะเป็นคนไทยได้ยังไง ผมอยากให้ทุกคนเราทำตัวเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติครับไม่สร้างความเดือดร้อนต่อส่วนรวม
ขอให้ในหลวงทรงพระเจริญค่ะ แล้วก็ มีพระชนมายุยิ่งยืนนานอยู่กับ คนชาวไทยไปนานๆค่ะ คืออย่างหนูเรียนพยาบาลอยู่ที่มหิดลค่ะ เพราะว่าจบแล้วก็จะได้ทำงานที่ศิริราชก็อยากเป็นพยาบาลที่ดีค่ะ
ศรัทธาในรักและความผูกพัน สมานฉันท์ เพื่อพ่อของเราสักครั้งจะได้ไหม เพราะเรามี แผ่นดินนี้ ที่จะมีพ่อหลวงเป็นที่รวมใจสัญญาพอไว้จะนานเพียงไหนคนไทยรักกัน ศรัทธาในรักและความผูกพัน สมานฉันท์ เพื่อพ่อของเราสักครั้งจะได้ไหม เพราะเรามี แผ่นดินนี้ ที่มีพ่อหลวงเป็นที่รวมใจสัญญาพอไว้จะนานเพียงไหนคนไทยรักกัน
สัญญาพอไว้เกิดเป็นคนไทย ยังไงไม่ทิ้งกัน